เช็คสักครู่ เอาเลยครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft ในเช่นเคยวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival Wither Storm Season นะครับผม part นี้เป็น part แรกนะครับผม ซีซั่นนี้ผมตั้งขึ้นมาเองนะ Wither Storm Season เนี่ยเพราะว่า ซีซั่นนี้นะคะ part สุดท้ายเดี๋ยวเราจะเป็นการต่อสู้ระหว่างผมกับ Wither Storm นะครับผม ไม่รู้คิดมาได้ยังไงนะครับผม <laughs> แต่เดี๋ยวได้รู้ครับ อันนี้ไม่ใช่แอบ
เอ้ยยังเล่นเกมอีกเหรอ
อืม อันนี้ไม่ได้จะแอบเล่นนะฮะ แค่ว่ามัน อัดและคลิปมันเสีย โอเค ไม่เสียนะ เก็บของเข้ากล่อง มีหนม อันนี้ให้กินด้วยต้น jungle มีไฟ มีเห็ด ของอะไรสำคัญ ไม่สำคัญ เอ้ย เออ นั่นแหละ ไม่สำคัญ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ปลาเก็บไว้ก่อน Crafting table เดี๋ยวนะ ทำไมมันคราฟไม่ น่าขัดใจเหลือเกิน อ่ะครับมา โอเค แล้วก็เอาอุปกรณ์ไม้ใส่เข้าไปในกล่องเลย เย้ เนี่ยผมเอาแผนที่มาด้วยนะ รอบนี้ เออว่ะ มี night vision นี่ว่ะ นี่ไง ต้องเช็คตลอดเวลาเลยนะว่าคลิปมันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ ทำไมรอบนี้ตัดไวจัง แล้วผมคิดไปเองก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยซีซั่นนี้จะเล่นคู่กับ Minecraft Survival
แม่ตั๊กเนี่ยก็จะเป็นสามีนะที่ทำด้วยกัน ชื่อเบียร์
สองพันยี่สิบสี่ซีซั่นหก
สามีเบียร์นะ
นะฮะ
แต่คนนี้หลังตอนหลังเนี่ย
เล่นคู่กันนะ มันจะเล่นสลับสลับกันไปมา
นี่
เอ่อ
ทั้งถือคุณตั๊กเลยทั้งแมงปอคู่กัน
เอ่อ
คู่รักที่
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
จะคุณบิวที่ไปช่วยแล้วก็เนี่ยแม่ตั๊กเขาก็มาขายของเขาก็คนก็ท้าไปขายของเขาอีกเยอะเลยนะ อ่า ก็อีกเรื่องนะแมงปอกับคู่กัน
ในระหว่างนี้ผมมาหาไม้กันละกัน
แต่แม่ตั๊กเนี่ยจังหวะพอมีกระแสเรื่องแมงปอคู่กันขึ้นมาความจริงแล้วเขาโด่งดังทางสินค้าออนไลน์อะไรของเขาอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยมีคนออกมาโพสต์
ไม้เราน้อย
คนก็เลยโพสต์ที่ร้านทองของเธอไง
เนี่ย
ค่ะ
เออพอชี้แจงเสร็จก็เนี่ยฮะ เธอก็เธอก็บอกว่าอย่างเนี้ยแต่คนก็ยังมองว่าที่เขาพูดเนี่ยเขาพูดเรื่องทองคำหรือทองคำ
นี่เป็นไบโอม
อืม ก็คือขายทองอ่ะ
อันนี้อะไรอะแกะเหรอ
พูดเรื่องทองคำแต่คุณพูดเรื่อง
ใช่
สินค้าไปขายแล้วราคามันก็ไม่ตกลงอ่ะ
แกะด้วย
ทองคำกับสินค้าอย่างอื่นมันมันไม่เหมือนกัน
มันไม่รู้ตกลงคือมันมันยังไงแบบทองคำกับร้านของแม่ตั๊กอะทองออนไลน์
หมู อุ้ยเสียง
เออคือพอเขาออกมาขอโทษปุ๊บก็อย่างที่พี่อู๋บอกอะค่ะ
เป็นฟอนต์ใหม่ด้วยนะผมลืมบอกไปฟอนต์นี้ผมว่า
เป็นวงกว้างเลยทีเนี้ยประเด็นอะมันแตกออกไปแบบโอ้คนพูดถึงกันเยอะมากนะคะ
มันก็ดูน่าขัดใจอยู่เหมือนกันนะ
ผู้เสียหายหลายรายก็เลยรวมตัวกันมาเปิดเอกสารในรายการวันนี้
แต่มันดูเท่ดี
คุณกรรชัยมากันโอ้มีคุณป้าใช่ไหม
นี่ หมูโดน
มาเยอะเลย
มีคุณสตางค์แล้วก็มีอีกหลายคนเหมือนกันนะคะ
อีกอ่ะ
ใช่ คือเอาคุณสตางค์ก่อนละกันคุณสตางค์เพิ่งโพสต์เธอบอกว่าเธอได้รับจี้ไอ้ไข่เป็นสร้อยคอแล้วก็ได้ดอกกุหลาบสีทองมาเมื่อสองปีที่แล้วคือได้มาเป็นของขวัญเธอไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงหรอกเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อเอง
อืม
อ่า
มีน้องให้มาทีนี้ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเธอบอกเธอมีความจำเป็นต้องใช้เงินเลยเอาจี้กับสร้อยไปขายขายไม่ได้เพราะว่าร้านทองบอกว่าเปอร์เซ็นต์ทองไม่ถึงทองไม่มียี่ห้อเป็นทองที่ผลิตขึ้นเองไม่รับซื้อคืน
โอ้เลขเจ็ดสวยขนาดนี้เลยแหละ
เธอก็เลยบอกว่าอาจจะซื้อทองปลอมหรือเปล่า
ที่โรงเรียนผมก็เขียนเลขเจ็ดอย่างเงี้ยแต่มีขีดตรงกลางด้วยอะ
เพราะว่าก็ คนทั่วไปพอเอาทองไปขายแล้วขายไม่ได้เขาก็เข้าใจว่าทองที่ร้านทองไม่รับซื้อไม่ใช่ทองจริง
อืม
เขาเข้าใจกันแบบนั้น แล้ว มันมีประเด็นที่เขาถามไงว่าเออการที่เธอการที่คุณสตางค์ไปพูดว่าทองของแม่ตั๊กเป็นทองปลอมเนี่ยทำให้เขาเสียหายทั้งที่ทองเขาเป็นทองจริง
ในไลน์ อ่า
เพราะมีการหยิบใบรับรองของร้านที่มันมีชื่อร้านขึ้นมาโชว์ในไลฟ์ด้วย
คนก็เลยอ้าวร้านนี้เหรอ
ใช่เธอก็ยอมรับว่าคืนนั้นเธอเมาก็เลยหยิบขึ้นมาไลฟ์แต่ก็ยืนยันว่ามีผู้เสียหายส่งข้อความมาหาหลายร้อยคนนะว่าเอาทองไปขายแล้วขายไม่ได้เหมือนกันทั้งที่จริงๆแล้วทองคำมันน่าจะขายที่ไหนก็ได้หรือเปล่า
อืม สักครู่นะครับ สักครู่
ตอนแรกสตางค์ไม่ได้เอ่ย
ตอนนี้ผมพยายามเดินหาพวกฐานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เอ่ยถึงเขา ตอนสตางค์เตือนภัยบอกว่าเออมิจฉาชีพทองปลอมตางไม่ได้เอ่ยถึงเขาแต่เขาเอ่ยถึงสตางค์ก่อน
จริงๆก็มีแหละแต่ผมยังไม่ได้ขุดหรอก มาตามแถวๆพวกนี้จะดีกว่า
ใช่เขาเอ่ยถึงสตางค์ก่อนในเพจเพจของตัวเองค่ะแล้วสตางค์ก็ยังงงว่าเมื่อวานสตางค์ไม่หาย
ว้าย
ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อเราไม่ถึงชื่อเราเลย
อยู่ใต้น้ำเชียแหม่
เรา
คุณฐานเลย
น่าจะเป็น วันที่เราเมา คืนนั้น แล้วเราก็หยิบขึ้นมา
นี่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 
พอเราไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ
แถวๆนี้
น่าจะแบบว่า เออ ใช่ มันมันก็เมาด้วยอะค่ะตรงนั้นใช่ค่ะ ถ้าเราเสียเงินแต่ว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบผิดเองนะ ก็ตรงนี้สตางค์มองว่าเขาก็น่าจะแบบว่า เขาก็น่าจะแบบ โกรธเราอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เขาน่าจะโกรธเรา แต่มันเยอะจริงๆนะเยอะจริงๆที่เรา
ไม่ได้ลงเวนไมเนอร์มานะ ลงแค่ตัดต้นไม้ทีเดียวมา
อ่ะ เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีกันคุณสตางค์บอกว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกัน
นะครับผม
ทีนี้คุณฝ้ายค่ะ
อ่า
โอ้คุณฝ้ายวันนี้กลายเป็นมีมในโลกออนไลน์นะพี่
โอ้ย ถ้ามันจะตกสักขนาดผมว่าตกให้มันตายไปเลยดีกว่าไหม
คือคนแชร์ คลิปช่วงวินาทีสั้น
อืม
ในการแสดงสีหน้าของคุณฝ้ายอ่ะ
อืม ตายจริงด้วย
เยอะมาก คือเธอเป็นหนึ่งในผู้เสียหายอะค่ะเธอบอกว่าเธอกำลัง
มาเกิดตรงอ๋อนี่คือจุดเกิดครับผม
เธอซื้อปี่เซียะมาเธอซื้อปี่เซียะที่เป็นกำไลแบบเนี้ย
เราก็แค่เดินขึ้นมันเอ้ยเดินขึ้นไป
ที่น้องมิ้นโชว์เมื่อสักครู่เนี้ย
แปดตัวเนี่ย
แจ๊ะ
ซื้อมาปีหกสี่ในราคา
no
สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง บาท
อืม
ปีนั้นราคาทองบาทละ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท เธอคิดว่าเออส่วนต่าง สี่พัน บาทคงเป็นค่ากำเนิด ค่ากำเนิดคืออะไร
ก็ค่าทำค่าผลิตค่าแรง
อ่า
ค่าขึ้นรูปอะไรพวกนี้
แบบนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นในไลฟ์เนี่ยไม่ได้แจ้งว่าน้ำหนักทองจริงมันกี่กรัม เธอก็เลยเข้าใจว่าคงได้ทองน้ำหนักหนึ่งบาทเพราะดูจากราคา
คือในปี่เซียะที่ ที่คุณฝ้ายเธอซื้อมาจากทางแม่ตั๊ก
ค่ะ
ในร้านทองออนไลน์เนี่ยเธอบอกตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้ฟัง แบบครบถ้วนหรอกแต่ด้วยความที่ชื่นชอบแล้วก็เชื่อถือเพราะว่าติดตามแม่ตั๊กมาตลอด
ขาดไปอันหนึ่งน่ะ
อืม
เวลา
ไม่เป็นไรหรอกเนาะผมว่า
ขายสินค้าออนไลน์ขายทองออนไลน์เนี่ยเธอเห็นเธอก็เลยสั่งซื้อ
ค่ะ
ในราคาตอนนั้นราคาทองคำในตลาดเนี่ย ก็คือบาทละ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ
สองหมื่นแปดพัน นั่นคือปีหกสี่นะ
คือเราไปซื้อทองคำตามร้านทองที่เป็นสร้อยคอเป็นจี้เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
มันก็มีค่ากำเนิดอยู่แล้ว
ค่ะ
ร้านก็จะคิดราคา
ใช่
นอกจากเราซื้อเป็นทองแท่งใช่ไหมฮะ อ่ะดูหน่อย
นี่นี่คือกำไลปี่เซียะที่คุณฝ้ายบอกคุณฝ้ายซื้อ
อันนี้เลย
อืม
นะอันนี้เลยนะฮะมันจะมีปี่เซียะอยู่แปด
ใช่แปดตัว
แปดตัวนี่นะนี่นะฮะ
คือถ้าถือจะรู้เลยว่าน้ำหนักมันเบานะ
เอาเป็นว่าซื้อมาสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง
อุ้ยฐานใกล้บ้านด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นราคาทองคำบาทละสองหมื่นแปด
ไม่ใช่ใกล้บ้านสิในบ้านเลย
สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบส่วนต่างสี่พันไม่เป็นไรเธอบอกเธอรับได้ ในเมื่อขายราคาเท่านี้เนี่ยเธอคิดว่า มันต้องมีน้ำหนัก อย่างน้อยต้องหนึ่งบาท
อืม
ถ้าขายสองหมื่นสาม ราคาทองตอนนั้นเนี่ย สามหมื่นสามนี่โอ้โหมันต้อง ถ้าเกิดจะบาทหนึ่งมันก็ต้องสองหมื่นแปดนี่ขายตั้งสามหมื่นสามก็ ที่เหลือค่ากำเนิดไม่เป็นไร
ประมาณสักห้าพัน
อ่าซื้อได้ซื้อได้ไม่มีปัญหา
เข้าใจเข้าใจว่าแบบนี้
เธอบอกไม่มีปัญหาเธอก็ว่านะครับเพียงแต่ว่าในเวลาปัจจุบันที่เธอ เอามาไปขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
คือคุณฝ้ายบอกว่าพอซื้อมาแล้วก็เข้าใจว่าเออมันคงเป็นส่วนต่างค่ากำเนิดแหละเพราะว่าเธอไม่ได้ถือนี่เธอไม่รู้ว่าน้ำหนักเป็นยังไงแล้วในร้านเขาไม่ได้แจ้งน้ำหนัก
แต่พอมาเห็น
คำนวณจากราคาแล้วก็น่าจะบาทนึง
พอได้มาแล้วอ่ะพอได้มาแล้ว เธอก็คิดว่าเออมันก็มันต้องน้ำหนักหนึ่งบาทอะอย่างน้อยอ่ะ
ปรากฏว่าเธอเจอปี่เซียะบุบที่ก้น ตอนได้มา
มันติดที่ก้น
ปี่เซียะบุบที่ก้นเธอก็เลยโทรไปหาทางร้านแต่ร้านไม่รับสาย
อืม
ไปที่หน้าร้านไปสองครั้ง
โอเค
ปิดสองครั้ง
อ่า
อ่ะติดต่อไม่ได้
ส่วนใหญ่จะขายออนไลน์
ใช่จนกระทั่งซื้อปีหกสี่นะจนกระทั่งปีหกห้าเธอมีปัญหาเรื่องการเงินก็เลยเอาปี่เซียะเนี้ยไปขายร้านทองสี่ร้านไม่มีร้านไหนรับซื้อเลยบางร้านรับซื้อแค่หมื่นเดียว
หลุดเวลาไหมเนี่ย ไม่ไว้ใจ
อืม
เธอก็เลยสงสัยไงเธอก็เลยถามสาเหตุว่าเอ้าทำไมถึงรับซื้อแค่หมื่นเดียวอ่ะราคาทองมันโอ้โหขึ้นไปตั้งเท่าไหร่แล้ว
อืม
ทุกร้านตอบเหมือนกันว่าที่รับซื้อได้แค่นี้เพราะว่าทองอันนี้มันไม่มีตราปั๊มเหมือนร้านทองทั่วไป เธอก็เลยแบบอ้าวเอ๊ะแบบนี้มันคือยังไงไม่เห็นบอกกันเลยไม่เหมือนที่บอกกันไว้เลยที่บอกว่าขายได้อะไรได้
อืม
ถามว่าเธอกังวลไหมถ้าทางฝั่งแม่ตั๊กจะฟ้องเธอบอกเธอไม่กังวลเพราะเธอเป็นผู้เสียหายเธอมองว่าฝั่งนั้นควรขอโทษเธอมากกว่าและฝั่งนั้นไม่ควรจะมาฟ้องกลับไม่ว่าจะเป็นเธอหรือคุณสตางค์ด้วยซ้ำที่ออกมาตีแผ่ความจริงเพราะถ้าคุณสตางค์ไม่ออกมาก็คงไม่กล้ามีใครออกมาเรียกร้องค่ะ
ขุดฐานก็เป็นเรื่องดี โอ้โห ไม่น่าพูดเลย ขุดฐานก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะผมว่ามันจะได้ขยายห้องได้ ผมได้กะได้ว่ามัน ได้ประมาณไหน แต่นี้ถ้าเจอก็อุดๆไปเลยแล้วกันนะครับผม หมอไม่ได้ลงลงวัด เอ้ย ลงมอดเวนไมเนอร์วันนี้ทุกทีเลยนะ เฮ้ย เสียงซอมบี้เอ้ย เสียงซอมบี้ครับ
หมายถึงที่เจอวันนี้ในรายการพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ แม่ตั๊กคนเดียวกันหรือเปล่า
อืม
แต่ส่วนมากสามีอะสามีก็จะเป็นคนพูดในรายการ
เอ่อได้ยินเสียงแม่ตั๊กตอนท้ายๆตอนที่พี่หนุ่มถามว่าคุณจะพูดอะไรหน่อยไหมถึงวันนี้คุณเงียบจัง
ก็มีพูดบ้างเป็นระยะแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่านั่นแหละก็คือถ้าถ้าในเคสคุณฝ้ายก็คือพอไปขายแล้วมันไม่ได้ราคา
ได้ราคาไม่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 เหมือนกับที่คาดหวังไว้อ่ะ
ถ้าเกิดจะน้ำหนักหนึ่งบาทมันก็อาจจะไม่ ทำไมทางร้านคนอื่นทำไมไม่รับเลยเพราะว่ามันไม่มีตาปั๊มอะไรพวกนี้
อืม
เขาไม่ได้บอกว่าทองเขาปลอมนะแต่มันมันไม่ได้ราคา
มันไม่ได้ราคาที่เขาคิดว่ามันน่าจะได้
หรือไม่ก็ไม่รับซื้อเพราะว่ามันไม่มียี่ห้อ
เออ
ซื้อร้านทองทั่วๆไป
มันก็ไม่มีการระบุเปอร์เซ็นต์ทองอะไรแบบนี้
ครับ
มีผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะ
อืมเผาไวแฮะ
ซื้อทองร้านแม่ตั๊กไปแปดหมื่น
แปดหมื่น
แปดหมื่นกว่าบาทเพราะเห็นว่าโปรไฟล์เป็นคนใจบุญน่าเชื่อถือแต่เธอบอกเธอรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่ได้
กี่บาทนะ ซื้อไปทำไมแพงขนาดนั้นแปดหมื่นเนี่ย
ทำไมฮะ
เพราะทองที่ซื้อตั้งใจซื้อให้เป็นของขวัญแม่
ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไร แต่ถ้าเสียงเข้าไม่ไม่
แม่เอาทองเขวี้ยงใส่หน้าเธอ
ขออภัยด้วย
บอกเอาทองปลอมมาให้แม่เหรอ
นะครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่ไม่ได้ราคาเลย
พอดีคุยกับแม่เรื่องได้ข่าว
เธอก็ตกใจ เธอก็เลยลองเอาไปจำนำก็ได้แค่สามหมื่นราคาหายไปจากแปดหมื่นเหลือสามหมื่นเธอก็ตกใจค่ะ
เสียงซอมบี้อยู่แถวเนี้ย ซอมบี้อยู่ไหนวะ
เขาก็บอกทองเก้าสิบเก้าแต่ตอนขายอ่ะคุณขายเกินราคาโดยที่คุณก็ไม่ได้บอกน้ำหนักมาตั้งแต่ทีแรกด้วยว่า
เออ
น้ำหนักมันเท่าไหร่
ผมว่านะ ไหนๆมันจะขยาย มันก็ขยายให้สุดเลยแล้วกันเนาะ
ตั้งแต่ทีแรกว่า ขายได้แล้วมันจะต่ำขนาดเนี้ย
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
เราก็ไม่ซื้อเพราะเงินตอนนั้นคือก้อนสุดท้ายที่เรามีอยู่ประมาณ
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นมาชั้นหนึ่งนะ เพราะว่า
เราซื้อคุณไปประมาณแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ
มันเตี้ยเกิน
เราเดือดร้อนนะคะ ไปขายมันไม่ได้มันไม่ได้ราคา ที่พีคเลยเนี่ยคือการซื้อครั้งที่สองของเราเนี่ยเป็นอ่าปี่เซียะปี่เซียะเก้าสิบเก้าตัวนะคะ เอาไปให้แม่ในวันวันเกิดตัวเอง แล้วก็แม่หลังจากนั้นนะคะแม่เดือดร้อนแม่เอาไปจำนำ
อ่ะแล้วก็อันนี้เอาบันไดแทน เออ ผมว่าได้
ร้านทองอยู่ที่ซอย
ได้อยู่เนาะ
แม่ใจแม่เอาทองเนี้ยค่ะมาเปี้ยงหน้าคืนเรา มึงเอาทองปลอมมาให้กูเราก็ไปร้านทองที่ที่ที่อยุธยานะคะ ให้เราอ่ะมูลค่าตอนนั้นนะแปดหมื่นกว่าบาทนะคะเพราะเราไม่ได้เอาไปครบทุกตัว เขาให้เราสามหมื่นบาทบทเรียนเลยค่ะทองเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะคะยังเก็บไว้อยู่เลยค่ะ
คือถ้ามีร้านรับจำนำก็แสดงว่ามันก็ทองจริงนั่นแหละ
มันก็มีมูลค่านั่นแหละเขาถึงได้ยอมรับจำนำอ่ะแต่ว่า
น้ำหนักมันไม่ถึงไม่เหมือนกับที่ทางคนซื้อเขาคิดว่า
เออ
ราคาขนาดนี้น้ำหนักทองมันต้องได้เท่านี้สินะ
คือพอคนทั่วไปได้ยินคำว่าทองอ่ะ
อืม
ทุกคนมีความเข้าใจร่วมกันอย่างเดียวไงพี่อุ๋ยว่าทองก็คือทอง
อ่า
มันไม่มีมันไม่มีมานั่งดูว่าเอ๊ะมันทองมันคือทองกี่เปอร์เซ็นต์มันคือทองยังไงมันคือแบบ
อ๋อกำลังฟังอยู่พอดี แม่ไปดูแล้ว โอ้โห โอเค ผมว่าได้อยู่เนาะ อุ้ยสเกลกันไหมครับ ตอนนี้เราไม่พร้อมสู้
ใจดี มาสมาธิ
เจ้าแม่ใจดีบอกต่อไปนี้ไม่ต้องมาอีกเลยก็พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อืม โอเค โอเคครับ ใน part นี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมมันด้วย part หน้าเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อ เดี๋ยวอัดอยู่ part หน้าเดี๋ยวน่าจะมาลงลงเหมืองเพิ่มเติมกัน ก็เดี๋ยวมา มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าบ๊ายบาย